านที่ศักดิ์สิทธิ์พี่น้องขยับเข้ามาใกล้ๆวันนี้เรามีการถ่ายทอดทางเว็บไซต์ ออกไปสู่ทั่วโลกต่อไปพี่น้องจะพบกับนักปราศัย ที่พี่น้องชื่นชอบ พี่น้องเคยติดตามการปราศัยมาเป็นยาวนานวันนี้มาพบด้วยตัว มาด้วยตัวจริงเสียงจริงขอเชิญท่านสส นายแพทย์แหวงโตจิราการขอกราบเรียนเชิญครับ
เบอร์อะไรครับ เลือกเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ จริงหรือเปล่า จริงไหม ต้องการให้พงศพัฒน์ชนะไหมครับ ต้องการไหมครับ ผมอยากจะมาหารือนะ เพราะมันเหลือ2 วันแล้ว2 วันเนี่ยพูดกันไม่ได้มากแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนร่วมกันปรึกษาหารือกันว่าทำอย่างไรพงศพัฒน์ถึงจะชนะใช่ไหมครับ ใช่หรือเปล่า ข้อแรกนี่นะ ท่านเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าว่าคู่แข่งของเราเนี่ยวิชามารเพียบเลยใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ครั้งที่แล้วเนี่ยสสของเราควรจะได้27 คนนะท่านมานะเนี่ยก็ควรจะได้เป็นสส อ้าวแล้วทำไมไม่ได้อ่ะ เพราะมันมีวิชามารใช่หรือเปล่า และท่านคิดว่าเที่ยวนี้มันจะไม่ใช้วิชามารไหมครับ ท่านคิดว่าเที่ยวนี้มันจะใช้ไหม ใช้หรือเปล่า ผมจึงกราบเรียนนะ ว่านอกจากพรรคเนี่ยเขาจะมีคนสังเกตการนอกจากนปช.แดงทั้งแผ่นดินเขาจะมีคนสังเกตการจับโกงแต่วิธีที่ ได้มั่นใจที่สุดว่าเราจะต้องชนะก็คือเราต้องช่วยกันเลือกพงศพัฒน์ให้ได้1 ล้านคะแนนครับพี่น้อง1 ล้านคะแนนครับ อ้าวคุณอาจจะบอกว่าเอ๊ะหมอนี่ฝอยหรือเปล่า ผมว่าไม่ฝอยนะผมดูในขณะนี้เนี่ยมีประมาณสัก 400-500 คนได้ พี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าเราต้องช่วยกันเลือกพงศพัฒน์ให้ได้ล้านคะแนนเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยหรือเปล่า เอาเห็นด้วยเล่นๆหรือเห็นด้วยจริงๆเนี่ย เล่นๆหรือจริงๆครับ เอาถ้าจริงเนี่ยต้องทำนะไม่ใช่ว่าเรา หากันสนุกสนานไม่ใช่เราต้องทำกันจริงๆท่านรับปากผมไหมครับว่าเราจะช่วยกันให้พงศพัฒน์ได้1 ล้านคะแนนรับปากไหมครับ รับปากไหม ไม่ยากเลยครับเพราะเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์มือถือแล้วครับ ดังนั้นคืนนี้เนี่ยนะฮะเย็นนี้จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยมีเวลาว่างกดเลยมีเวลาว่างกดเลยเอากดทำอะไร ไม่ได้กดไปคุยกับแฟนหรือไปจีบกิ๊กไม่ใช่นะ กดไปเพื่อบอกว่าพี่ๆน้องๆนะครับเลือกเบอร์9เลือกเบอร์9เอาเวลาคุณพูดออกไปปุ้ม คนที่เขาฟังคุณเนี่ยเขาถามบอกเอาทำไมผมต้องเลือกเบอร์9วะ นี่แปลว่าเราต้องมีเหตุมีผลใช่ไหมครับ เราต้องอธิบายให้เขาฟังว่าเบอร์9ดีกว่าคู่แข่ง ตอนนี้คู่แข่งเหลือคนเดียวอ่ะผมเชื่อว่าผมพูดนี่ไม่ผิดเพราะเป็นทัศนะส่วนตัวของผม คู่แข่งเหลือเบอร์เดียวก็คือเบอร์16ใช่ไหมครับ เราก็บอกเลยว่าเบอร์9เนี่ยเหนือกว่าเบอร์16เป็นแสนเป็นล้านเท่าเลือกเบอร์9ไปไม่ผิดหวังครับ ก็อธิบายต่อสิครับทำไมเบอร์9ดีกว่าอ้าวข้อแรกเลยนะถามตรงไปตรงมาเลยว่าเบอร์16เนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเบอร์16เขาเคยสอบได้ที่หนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ย เคยไหมครับ ไม่เคย คือถ้าเคยในประชาธิปัตย์ต้องชูแล้วไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งใช่ไหม ข้อแรกก็แพ้กันไม่เห็นฝุ่นแล้ว ข้อที่สองถามเลยครับว่าเบอร์16เนี่ย เคยเล่นกีฬาเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมหรือเปล่าเคยไหมครับ ไม่เคยแต่ผมเนี่ยส่วนตัวนะผมเนี่ยเคยเห็นจากหน้าหนังสือพิมพ์เคยเห็นจากเว็บไซต์เนี่ยผมเห็นเบอร์16เขาทำอย่างนี้ครับเขาทำอย่างนี้ เคยเห็นไหมฮะ คือสับประงกเวลาประชุมอ่ะแล้วจะเลือกคนสับประงกเวลาประชุมเอาไหมครับ เลือกได้ไหมฮะ เวลาประชุมอ่ะคุณไปสับประงกอ่ะมันจะใช้ได้ยังไงอ่ะ ผมไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าผมนะเพราะว่าผมเห็นจากหนังสือพิมพ์อย่างนี้มันง่ายๆเลยคุณถามพี่น้องสิครับว่าไอ้คนสับประงกในที่ประชุมเนี่ยมาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้ครับแล้วข้อต่อมานะเอาผลงานมาแข่งกันเลย เอาผลงานมาแข่งกันเลยพี่น้องก็ถามสิครับสมมติถามแล้วโทรไปบอกพี่เลือกเบอร์9นะเบอร์9อ่ะทำไมฉันต้องเลือกเบอร์9ก็บอกเขาสิว่าคุณจะเลือกเบอร์16เหรอ สร้างสนามฟุตซอลเนี่ยมันยังสร้างไม่เสร็จเลยแล้วจะเลือกคนอย่างนี้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือเปล่า และสร้างสนามฟุตซอลเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยทั้งประเทศนะ ก็คือว่ากรรมการฟีฟ่าฟุตซอลโลกเนี่ยมาตรวจนะ ปรากฏว่ามาตรฐานความปลอดภัยไม่ผ่านครับ อย่างนี้มันไม่ใช่แค่เสียหายเฉพาะนายสุขุมพันธ์หรือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรหรือพรรคประชาธิปัตย์นะ มันทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของประเทศไทยทั้งประเทศในสายตาชาวโลกอย่างนี้เราจะเลือกสุขุมพันธ์เป็นผู้ว่าอีกได้ไหมครับ ไม่ได้ครับง่ายๆเลยเราจะไปเลือกคนที่ทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของประเทศไทย ต่อสากลโลกได้ยังไงอ่ะมันทำมาแล้วอ่ะคุณแก้ตัวยังไงแก้ตัวไม่ได้แล้วท่านครับมนุษย์เนี่ยนะมีสิ่งหนึ่งนะไม่ใช่ภาษาโบราณเขาเรียกว่าแก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นานนี่ไม่ได้ครับแล้วสักแต่ว่ากินข้าวแล้วก็แก่ไปวันๆเฒ่าเพราะอยู่นานไม่ได้ครับ มันต้องมีวุฒิภาวะทั้งความคิดทั้งจริยธรรมทั้งการเมืองท่านฟังดูให้ดีๆนะ ตอนคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ย เวลาเนี่ยสร้างสนามฟุตซอลเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ฟีฟ่าฟุตซอลโลกเนี่ยมาตรวจแล้วบอกว่ามาตรฐานความปลอดภัยไม่ผ่าน และท่านพิจารณาดูนะคุยกับเพื่อนก็ได้เพราะพี่น้องรับปากกับผมได้ใช่ไหมว่าเราจะโทรศัพท์ไปชวนให้เลือกเบอร์9ใช่หรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ วันหนึ่งท่านช่วยผมได้ไหมโทรศัพท์สัก20ผลได้ไหมครับเพราะเราเหลือ 2-3 วันเองโทรศัพท์สัก20ครั้งได้ไหมครับพี่น้องครับ เราไม่ต้องคุยมากแต่ผมเล่าให้ท่านฟังเยอะๆ เพื่อท่านเอาบางประเด็นนี้ไปอธิบายเพราะเขาจะถามคุณเนี่ยทำไมต้องเลือกเบอร์9วะทำไมอ่ะเบอร์9มันดีกว่าเบอร์16ยังไงเบอร์16มันไม่ดียังไงเพราะมันมี2เบอร์ให้เลือกอะตอนเนี้ย เบอร์อื่นเนี่ยมันค่อยๆจางหายไปแล้วตัวแข่งเนี่ยคือ2เบอร์ ดังนั้นประชาชนมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะเลือกเบอร์อะไรใช่ไหมครับ การตัดสินใจเป็นของพวกท่านใช่หรือเปล่าครับ ผมมีแต่เอาข้อมูลมากราบเรียนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นกกต.จะมาใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยไม่ได้นะจะมาใส่ร้ายพงศพัฒน์เบอร์9ไม่ได้เด็ดขาดเพราะท่านเป็นคนตัดสินใจเองผมไม่ได้ยัดเยียดให้ท่านตัดสินใจใช่หรือเปล่า ท่านฟังดูให้ดีนะตอน หม่อมเนี่ยตอบนะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เนี่ยเขาตอบเนี่ยนะครับบอกว่าตอนที่ฟุตซอลเนี่ย เวลาฟีฟ่าฟุตซอลโลกเนี่ยนะครับบอกว่ามาตรฐานความปลอดภัยไม่ผ่านท่านฟังดูให้ดีๆนะพวกเราก็อายุอานามกันมีแล้วอ่ะ หม่อมสุขุมพันธ์ก็ตอบไงรู้ไหมฮะ หม่อมสุขุมพันธ์ก็บอกว่าผม ไม่ได้สร้างสนามฟุตซอลเพื่อฟีฟ่าแต่ผมสร้างสนามฟุตซอลเพื่อชาวกรุงเทพ ท่านคิดดูสิครับคนหัวงอกขนาดนี้สมควรจะตอบอย่างนี้ในระดับโลกได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้ครับเพราะพูดอย่างนี้มันกระทบกระแทกแดกดัน นะครับฟีฟ่าโลกแล้วว่าไปแล้วก็คือกระทบกระแทกแดกดันคนกรุงเทพมหานครด้วยก่อนหน้านี้เร่งสร้างใหญ่เลยถ้าคุณบอกว่าคุณไม่สร้าง ฟุตซอลเพื่อฟีฟ่านะแล้วคุณเร่งสร้างทำไมอ่ะ สองอาทิตย์สุดท้ายนะเอาคนเข้าไปทั้ง 3,000 คนเร่งสร้างแล้วคุณเร่งสร้างทำไมอ่ะ คุณเร่งสร้างเพื่อให้สนามฟุตซอลเนี่ยแข่งฟุตซอลทันเอาพอฟีฟ่าเขาตรวจบอกว่ามาตรฐานความปลอดภัยไม่ผ่านเอาคุณตอบแบบแดกดันเขาเลย คนอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าคนไม่มีวุฒิภาวะใช่หรือเปล่า ใช่ไหมครับ เอาแล้วเราจะเลือกคนไม่มีวุฒิภาวะมาเป็นผู้ว่าได้หรือเปล่าครับ เอาแล้วเรื่องที่สำคัญที่สุดนะผมจะกราบเรียนนะคือเรื่องน้ำท่วม แถบนี้น้ำท่วมหรือเปล่าครับ ท่วมไหมครับ ผมจะเล่าให้ฟังผมอยู่ดอนเมืองขอประทานโทษไม่ใช่นนทบุรีผมเห็นพี่เปียก็เลยว่าจะพูดนนทบุรีผมอยู่ดอนเมืองครับ ผมจำได้ครับน้ำมันมา 40,000 ล้านนะครับมาเลย 40,000 ล้านเนี่ยแล้วก็บางโฉมศรีเนี่ยเท่าเวทีเราเนี่ยเท่ากันเนี่ย 40,000 ล้านเนี่ยบางโฉมศรีรับได้ไหมครับ รับไม่ได้ไอ้เท่าเวทีนี่นะรับได้อย่างเก่งก็ประมาณ 50,000 50,000 เฉยๆนะ 50,000 ตันเนี่ยไอ้นั่น 40,000 ล้านเนี่ยบางโฉมศรีก็แตกสิครับ พอบางโฉมศรีแตกเนี่ยหนังสือพิมพ์ไปถามเลยคุณชาย แล้วกรุงเทพนี่จะทำยังไงกรุงเทพจะต้องร่วมมือกับรัฐบาลหรือเปล่าเพราะน้ำมันมา 40,000 ล้าน คุณชายก็ตอบว่าไงจำได้ไหมครับมีใครจำได้ไหมครับยกมือขึ้นฮะคุณชายตอบยังไง คุณชายตอบอย่างนี้ครับแล้วผมเจ็บปวดมากแล้วผมไม่ได้คนอย่างนี้ไม่มีวุฒิทางการเมืองเลยถ้าเลือกคนอย่างนี้มาอีกนะกรุงเทพพินาศแน่นอนสำหรับผมนะ เพราะว่าคุณชายตอบว่าอย่างนี้ครับเราเนี่ยอายุมากขนาดนี้นะเวลาคนพูดอะไรนะเราเข้าใจเนื้อความที่ซ่อนอยู่เขาเรียกว่าอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ แย้มปากก็เห็นไรฟันคุณชายตอบไงครับคุณหมอคุณชายก็ตอบว่ากรุงเทพมหานครผมรับผิดชอบเอ้า พูดอย่างนี้มันก็ไม่เข้าท่านะคุณชาย คุณตอบอย่างเงี้ย กรุงเทพมหานครผมรับผิดชอบนั่นแปลว่าคุณมีวงเล็บนี่ครับก็คือคนอื่นอย่ามายุ่งกับผมใช่หรือเปล่า ใช่ไหมฮะ ไอ้คำว่าคนอื่นอย่ามายุ่งเนี่ยหมายถึงว่าคนอื่นอย่ามาสอเสือใช่หรือเปล่า ใช่เปล่า และคนอื่นคือรัฐบาลใช่หรือเปล่า นี่ไงผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณชายเนี่ยคุณเกลียดนายกยิ่งลักษณ์ตั้งแต่ชาติปานไหนวะ ผมก็ไม่รู้นะผมเห็นนายกยิ่งลักษณ์ท่านน่ารักจะตายไปท่านอัธยาศัยอ่อนโยนนะครับและท่านก็อ่อนน้อมถ่อมตนทุกอย่างรับฟังความคิดเห็นให้ความร่วมมืออย่างดีแล้วคุณชายทำไมถึงเกลียดนายกยิ่งลักษณ์ขนาดนี้ว่าคุณชาย และอย่างเงี้ยจะเลือกได้หรือเปล่า นี่ไงจึงที่เป็นที่มาของคำว่าไร้รอยต่อ ไร้รอยต่อหมายความว่าผู้ว่ากรุงเทพนะฮะกับรัฐบาลเนี่ยต้องเป็นทองแผ่นเดียวกันต้องเป็นเนื้อเดียวกันต้องรักใคร่สามัคคีปรองดองกันต้องสามัคคีในการที่จะช่วยแก้ปัญหาเพื่อให้ชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยมีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นครับนี่คือไร้รอยต่อ และไร้รอยต่ออีกด้านหนึ่งนะครับพี่น้องครับไร้รอยต่อนี่สำคัญมากอย่าไปฟังนายชวนหลีกภัยบิดเบือนนะ ชวนหลีกภัยไม่น่าจะบิดเบือนเลยคุณอายุก็ขนาดนี้เลยนะคุณงามความดีทางการเมืองก็มากมายแต่คุณมาบิดเบือนเนี่ยผมว่าคุณงามความดีทางการเมืองของคุณเนี่ยร่อยหรอลงไปทุกทีอาจจะหมดไปแล้วก็ได้อาจจะตกนรกทางการเมืองไปแล้วก็ได้นะครับชวนหลีกภัย คุณพูดได้ยังไงครับว่าไร้รอยต่อเป็นเรื่องที่ไม่ดีคือเขาพยายามอธิบายบอกว่ามันต้องมีการค้าน มีการตรวจสอบ ก็มันมีสิครับเพราะว่ากทมเนี่ยสกสขเนี่ยมันเป็นของพรรคประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่ครับ ถึงว่าพงศพัฒน์เนี่ยเบอร์9ชนะล้านแต้มเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการตรวจสอบนะครับเพราะสกสขเนี่ยเต็มไปหมดของพรรคประชาธิปัตย์เอาคุณชวนมาบิดเบือนทำไมอ่ะ เพราะไร้รอยต่อนอกจากทางด้านจิตใจนะอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องงบประมาณครับกรุงเทพมหานครเนี่ยมีงบประมาณโดยการเก็บภาษีอากร 57,000 ล้าน รัฐบาลเติมมาให้อีก 12,000 รวมทั้งสิ้นก็คือ 69,000 69,000 เอาให้ 70,000 เลยผมมีตัวเลขของคนกรุงเทพนะครับ ในระดับที่ต่ำสุดเนี่ยเขาวางไว้ที่7ล้านคนชาวกรุงเทพมี7ล้านคนระดับสูงนี่มี10ล้านคนเอา 70,000 ล้านมาเป็นตัวตั้งเอา7ล้านเข้าไปหาร ล้านตัดกับล้าน7ตัดกับ7ก็คือว่าคนหนึ่งเนี่ยได้งบประมาณ 10,000 บาทในการพัฒนากรุงเทพมหานครต่อ1ปีนะครับต่อ1ปี1ปีมี326วันนั่นแปลว่างบกรุงเทพมหานครมีแค่30บาทต่อคนต่อวันอย่างนี้มันจะไปพอยาไส้อะไรใช่ไหมครับ มันยาไส้ไม่ได้ดังนั้นจึงต้องไร้รอยต่อกับรัฐบาลมีโครงการอะไรดีๆเนี่ยจะได้ร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวกรุงเทพดีขึ้นเอาผมยกตัวอย่างนะ วันแรกเลยเนี่ยผมติดตามท่านพงศพัฒน์มาโดยตลอด วันแรกเนี่ยที่ท่านพงศพัฒน์พูดถึงนโยบาย รถเมล์ฟรีโอ้โหพรรคประชาธิปัตย์ด่าเพียบเลยครับด่าเละเลย ไอ้นี่มันสะท้อนคุณภาพของพรรคประชาธิปัตย์นะสะท้อนสันดานมันด้วยคุณภาพแปลว่าอะไรแปลว่าพรรคประชาธิปัตย์มันไม่มีสมองครับ มันไม่มีสมองสันดานแปลว่าอะไรสันดานก็คือไม่เพียงแต่ดีแต่พูดนะมันดีแต่ด่าด้วยนะครับนี่คือพันธุ์ของพรรคประชาธิปัตย์ครับ ทำไมไม่รู้จักคิดล่ะรถเมล์ฟรีมันทำได้เพราะว่ามีคนคำนวณตัวเลขแล้วครับ ทั้งหมดเนี่ยรถเมล์ฟรีใช้ประมาณ 8,000 ล้านครับถ้าไร้รอยต่อนี่กทมก็ควักสัก 4,000 ล้านสิครับแล้วก็กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีใส่เข้ามาอีก 4,000 ล้านรถเมล์ฟรีมันจะแก้ปัญหาจราจรเลยนะเอาแก้ยังไงคุณหมอที่จริงมันเป็นเรื่องใหญ่และยาวผมอธิบายสั้นๆและง่ายๆเพราะผมมีเวลานิดเดียว ผมอยู่ดอนเมืองครับผมอยู่บางเขน สี่แยกเกษตร นะครับผมหน้าบ้านผมเนี่ยมีรถเมล์ผ่าน10สายครับ แต่เวลาผมขึ้นรถเมล์นี่นะครับรอครึ่งชั่วโมงครับกว่าสายที่ผมอยากจะขึ้นจะมาเนี่ยครึ่งชั่วโมงครับโอ้โหเหงื่อแตกเลยแล้วเวลามาแต่ละคันเนี่ยโอ้โหยัดทนานมาขอโทษครับ ก้นเนี่ยแกว่งอยู่นอกประตู นะครับและนอกจากนี้เนี่ยความที่คนขับเนี่ยเขาต้องทำจำนวนเที่ยวต่อวันให้ได้มากเอาสมมติถ้าขับ7เที่ยวเนี่ยกลับไปโดนนายด่าเฮ้ยทำไมคุณขับแค่7เที่ยวอ่ะคนอื่นเขาได้9เที่ยวอ่ะไอ้นี่ก็ต้องขับเร็วสิครับก็สวิตช์สวัสด ไอ้สวิตช์สวัสดก็พอทำเนาแต่ความที่ต้องเร็วเนี่ยเวลารถเมล์มันจอดป้ายนี่นะครับมันมี3คันอยู่หน้าไอ้คันที่4มันไม่จอดต่อแล้วครับมันปาดมาเลยตรงกลางถนน พอรถเมล์ปาดมากลางถนนรถตู้ก็ปาดอีกทีจบเลยครับ ถนนงามวงวานเนี่ย ตรงหน้าเดอะมอลล์งามวงวานเนี่ยติดยาวไปถึงลาดปลาเค้าครับ มันผิดกฎหมายก็จริงแต่ผมไม่ตำหนิคนขับนะครับเพราะว่าการบริหารจัดการมันไม่ดีเพราะว่า10 ปีที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยสนใจที่จะแก้ปัญหารถติดแม้แต่วินาทีเดียวเลยครับ เอาแล้วอย่างนี้จะไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์ได้ไหมล่ะจะไปเลือกเบอร์16ได้หรือไม่ล่ะคุณมีเวลาตั้ง10 ปีเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณอย่ามาพูดเลยอย่ามาฝอยดีกว่า10 ปีที่ผ่านมาคุณไม่เห็นทำอะไรพงศพัฒน์คิดครับหนึ่งก็คือรถเมล์ฟรีฮะรถเมล์ฟรีสมมติผมอยู่เกษตรนะฟรีเนี่ยตั้งแต่อนุสรณ์สถานไปอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยก็จัดรถเมล์300 คันก็พอไม่ต้องมีเยอะขนาดนี้ ปล่อย15 นาทีต่อคันแล้วรอ15 นาทีก็ขึ้นเลยขึ้นเลยอย่างนี้สบาย มันไม่ต้องมีการจอดซ้อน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 ทำให้รถติดนอกจากนี้พงศพัฒน์จะใช้กล้อง CCTV ครับ กล้อง CCTV ของเราของจริงนะไม่เหมือนของสุขุมพันธ์หรือไม่เหมือนของอภิรักษ์โกศโยธินที่มันใช้กล้องปลอมกล้องลวงโลกใช่ไหมพี่น้อง และกล้องลวงโลกมีปัญหานะเพราะสนอคนขับรถอาจารย์ธิดาเนี่ยถูกรถคันใหญ่ๆเบียดให้ล้มนะ แล้วรถใหญ่คันนึงทับตายนะผมไปถามตำรวจจับคนร้ายได้ไหมเขาบอกหมอผมไม่เห็นนะทำไงผมก็เลยบอกว่าไปเอากล้องมาดูที่ พี่น้องครับมีกล้องจริงครับตรงสามแยกนวลจันทร์ครับมีครับ มี7 ตัวครับ แต่ท่านทราบไหมครับว่ากล้องปลอมถึง6 ตัว และกล้องที่จับได้เนี่ยเป็นภาพที่ไม่เห็นเหตุการณ์แปลว่าสนอตายฟรีนี่คือความเสียหายของกล้องปลอมไง พอเราอภิปรายในสภามันถึงยอมรับนะและเหตุผลที่เจ็บปวดที่สุดพรรคประชาธิปัตย์บอกว่ากล้องมันแพงอ่ะ ผมก็เลย ถึงบางอ้อเลยว่าทำไมต้องเกลียดพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าคุณเห็นชีวิตคนเนี่ยราคาถูกกว่ากล้องอีกก็กลับมาประเด็นของเราก็คือว่า